วันนี้พาชมห้องเรียนนะคะ อันนี้เป็นคลาสเด็กนะคะ ของครบครันคิทเช่นนะ ใครสนใจก็มาสมัครเรียนได้นะคะ มีทั้งคลาสเด็กแล้วก็คลาสผู้ใหญ่นะคะ คลาสเด็กก็จะเริ่มตั้งแต่ 4 ขวบถึง 12 ขวบนะคะ ส่วนผู้ใหญ่ก็ 12 ปีขึ้นไปเลยนะ เราก็แยกเมนูนะคะ เมนูเด็กเมนูผู้ใหญ่นะคะ แยกชัดเจนแล้วก็แยกห้องเรียนด้วยนะคะ อันนี้เป็นคลาสเด็กก็เริ่มตั้งแต่ตวงส่วนผสมเลยค่ะ นี่ ทุกคนจะได้ใช้อุปกรณ์แล้วก็ได้เตรียมส่วนผสมเองนะคะ ชั่งตวงวัด แล้วก็ ลงมือทำเองนะคะ นักเรียนก็จะได้ไปกลับบ้านคนละ1ชุดเลยนะคะ ทำของใครของมันเลยนะ วัตถุดิบก็คือเตรียมเอาไว้ให้ทุกคนนะคะ ได้เท่าๆกันกลับบ้านก็คือจำนวนเท่ากันนะคะ ถ้าไม่แอบทานในห้องเรียนซะก่อนนะ วันนี้ก็จะมีเด็กสุดก็คือน้องวิยานะคะ 4 ขวบ โตขึ้นมาก็จะเป็นเฮียริวนี่นะคะ ก็จะอายุ อันนี้ 8 ปีนะคะ 8 ขวบ ก็เรียนด้วยกันได้ค่ะ น้องๆก็ทำตามกันทันนะคะ แล้วก็ นี่อันนี้เป็นวิธีการ mix นะคะ อุปกรณ์ในห้องเรียนก็เหมาะกับเด็กนะคะ แล้วก็เหมาะกับผู้ใหญ่ด้วย ก็คือเหมาะกับเมนูที่ เลือกมานะคะ ห้องเรียนก็จะประมาณนี้ค่ะ feel แบบว่า feel homey นิดนึงนะคะ แล้วก็จะสวย ถ่ายรูปสวยนะคะ ที่นี่เราก็จะเน้นว่าเด็กทุกคนที่มาเรียนนะคะ จะได้ลงมือทำจริง กลับบ้านไปก็จะได้ทำได้จริงนะคะ สูตรขนมก็เป็นสูตรที่อร่อยนะคะ สามารถทำทานได้เองจริงๆนะคะ เราจะเน้นว่าเด็กจะต้องได้รับพัฒนาการ อย่าง แท้จริงอะค่ะ เหมือนมาเรียนแล้วก็จะต้องได้พัฒนาการที่ดีจริงๆ เพราะว่าเชฟของเราก็เป็นเชฟที่เชี่ยวชาญในการสอนเด็กนะคะ ก็จะรู้จิตวิทยาในการสอนเด็ก อันนี้น้องวิยา 4 ขวบนะคะ อันนี้ก็คือต้องฝึกความพยายามของน้องให้น้องได้ออกแรงนะคะ ให้ได้ใช้กล้ามเนื้อนะคะ ของมือ เด็กก็จะแบบสนุกแล้วก็ได้รู้ texture ของแป้งนะคะ ได้เรียนรู้ ห้องเรียนสะอาดนะคะ ก็คือมีเครื่องกรองอากาศให้ด้วยนะคะ ในคลาสก็จะไม่แออัดนะคะ ก็จะ max สุดก็คือ 6 คนนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ 4 คน กำลังดี นี่ น้องก็จะได้เรียนรู้วิธีการทำ ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะคะ ก็จะไม่มาเรียนมาสนุกกับเพื่อนๆนะคะ แบบนี้เลย ได้เจอเพื่อนๆต่างโรงเรียนนะคะ ได้ฝึกการสื่อสาร แล้วก็วิธีการอ่านสูตรนะคะ สูตรก็จะมี เป็นภาษาไทย แต่น้องๆอินเตอร์อยากได้สูตรเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เชฟก็จะบอกแล้วก็ สอนให้น้องจดตามนะคะ ประมาณนี้ทุกคนจะได้เรียนรู้วิธีการใช้อุปกรณ์นะคะ แล้วก็ได้ขนมกลับบ้านด้วยนะคะ คนละเซต อย่างนี้ค่ะ น้องจะได้ฝึกความพยายามนะคะ ฝึก EF นะคะ ฝึก IQ แล้วก็ฝึก EQ ด้วยนะคะ ครบเลยค่ะ คลาสเรียนของเรานี่ก็คือ สร้างมาเพื่อสอนเด็ก เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ นี่ แบบนี้เลย เราตั้งใจจริงๆนะ ที่จะ หา เมนูนะคะ ที่เหมาะสมกับเด็ก แล้วก็เด็กๆก็จะชอบนะคะ ทานได้จริง ทำเองได้จริง สร้างความภูมิใจให้เด็กๆมาก เวลาเห็นผลงานตัวเองออกมาแล้วนะคะ นี่ เรียนประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ต่อ 1 ครั้งนะคะ สนใจก็ โทรสอบถามได้นะคะ แอดไลน์มาก็ได้ หรือว่าสอบถามที่หน้าเพจก็ได้นะคะ ลูกค้าครบครัน มีโปรโมชั่นไหมนะคะ มีแน่นอนนะคะ แอดคอมเมนต์มาก็ได้ หรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะคะ แล้วบอกว่าตามมาจาก TikTok นะคะ ได้ส่วนลดแน่นอนนะคะ ทั้งคลาสเด็กแล้วก็คลาสผู้ใหญ่นะ สนุกจริงๆในห้องเรียนนะคะ อยากให้มาเรียนกันเยอะๆเลย แล้วเด็กๆก็ได้พัฒนาการจริงด้วยนะคะ อันนี้ถ้าตอนเปิดเตานะคะ ร้อนๆก็จะให้เด็กยืนห่างๆก่อน แล้วก็ให้เชฟเป็นคนเปิดให้นะคะ เราก็จะสอนให้เด็กรู้ว่าเตาจะร้อนนะ ต้องใส่ถุงมือก่อนนะคะ แล้วก็มาดูผลงานของตัวเองนะคะ นี่ อันนี้น้องก็จะได้ใช้อุปกรณ์ ได้ทำเองทุกขั้นตอนจริงๆ เห็นไหมคะ เราสอนค่อนข้างละเอียดนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะได้ทำเอง แล้วก็ภูมิใจค่ะ แล้วขนมก็เป็น สูตรที่ถูกปากน้องๆนะคะ ก็คือ ทำไปกินไปได้เลย นี่นะคะ เวลาทำเสร็จออกมาก็จะภูมิใจกับผลงานตัวเองมากๆค่ะ ทุกคนเลยนะคะ อันนี้เป็นการสร้างความภูมิใจให้กับตัวเองนะคะ ทุกคนก็คือจบ 2 ชั่วโมงปุ๊บได้ผลงานก็คืออยากที่จะเอาไปแจกจ่ายให้กับเพื่อน หรือว่าเอาไว้ทำทานเองให้พ่อแม่นะคะ มันเป็น ความภูมิใจจริงๆเลยที่ สามารถทำผลงานออกมาได้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือดิปช็อกโกแลตนะคะ ตามความชอบเลย อันนี้ก็มีการแพ็คด้วยนะคะ แพ็กเกจจิ้งที่มาใส่ ดิปเสร็จก็แพ็คเลยค่ะ นี่ สอนจบครบทุกขั้นตอนเลยนะคะ ตั้งแต่ตวงส่วนผสม จนเลือกแพ็กเกจจิ้งแล้วก็แพ็คเองด้วยค่ะ กลับบ้านก็พร้อมแจกเลย หรือว่าพร้อมทานนะคะ นี่ผลงาน มาเรียนเยอะๆนะ